สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์อย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ชาวธาตุดินก็ได้แก่ผู้ที่เกิดราศีพฤษภราศีกัน แล้วก็ราศีมังกรนะคะ ราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ราศีกัน สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ราศีมังกร สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภานะคะ อาจารย์เอียงโหราศาสตร์ไทยค่ะ การพยากรณ์นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์จะพยากรณ์ดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ โดยอาจารย์จะอธิษฐานจิตนะคะ ในการเปิดไพ่ว่าให้การพยากรณ์นี้คลุมนะคะ คลุมเนื้อหา หรือว่าคลุมคำทำนายอยู่ สาม เดือน คือเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ ก็คือเดือนที่จะถึงนี้นะคะ มิถุนากรกฎาแล้วก็สิงหานะคะ สาม เดือน เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถเข้ามาเช็คดวงความรักของท่านได้นะคะ ชาวธาตุดิน หนึ่ง มิถุนายนไปเลยนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ เพราะว่าคำพยากรณ์ก็จะคลุมอยู่ สาม เดือนนี้นะคะ ดูดวงความรักก่อนนะคะ ดวงความรักของคนโสดนะคะ ความรักนะคะของชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรค่ะ สาม เดือนนะคะ สาม เดือนเดือนมิถุนากรกฎาสิงหา ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูคนโสดก่อนนะคะ สามเดือนนี้ตัวตนคนโสดแล้วก็คนเข้ามานะคะ ใบแรกค่ะ Ace of Cups ใบที่สองนะคะ Page of Swords สุดท้ายค่ะ Two of Wands ในส่วนของคนโสดนะคะ สามเดือนนี้นะ เริ่มแต่มิถุนากรกฎาสิงหาเลยนะคะ สิ่งที่คนโสดเจอนะคะ คือความเศร้า ความเสียใจนะคะ แปดถ้วย อาจจะมีประสบการณ์ทางด้านความรักที่ไม่ดีมาก่อนนะคะ เหมือนกับว่านะคะ ท่านเคยอกหักเสียใจมาแล้ว จนท่านรู้สึกว่าไม่อยากเริ่มต้น ไม่อยากเริ่มความรักใหม่นะคะ อยากจะลืม อยากจะ ทำตัวเองให้ว่างให้ลืมทุกอย่างก่อนแล้วถึงจะเริ่มต้นนะคะหรือนะคะหรือบางท่านนะคะอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเลยเปลี่ยนบุคลิกเลยนะคะจากคนที่เงียบๆเรียบๆเฉยๆกลายเป็นคนที่กล้าสู้กล้าลุยกล้าพูดนะคะคือท่านอาจจะเห็นว่าเออการที่เราเคยอ่อนหวานเคยพูดเพราะหรือว่าเคยเงียบนะคนอาจจะคิดว่าเรายอมก็เลยต้องมาเปลี่ยนบุคลิกใหม่ว่าไม่ใช่นะเราไม่ใช่แบบนั้นเราพร้อมที่จะสู้เราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเสมอนะคะและบางท่านนะเมื่อเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะคะกลายเป็นคนดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองก็ได้นะคะคนโสดนะ ใบต่อมาค่ะสองดาบนะคะสองดาบนี้สามเดือนนี้นะคะถ้ามีคนเข้ามานะคะท่านก็ยังลังเลใจท่านไม่สามารถตัดสินใจได้ไม่รู้จะเลือกอะไรยังไงอาจจะเกิดจากประสบการณ์นะคะประสบการณ์ที่เคยอกหักเสียใจมาแล้วนะคะหรือไม่ก็ยังไม่มั่นใจกับคนที่เข้ามา อาจารย์จะเปิดหน้าไพ่ต่อนะคะว่าคนโสดนะคะสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อ เดือนมิถุนากรกฎาสิงหานี้นะคะดูได้ตลอดเลยนะคะสามเดือนนี้ความรักนะคะของคนโสดนะคะดูต่อนะคะเป็นอย่างไร พลังงานใบแรกค่ะ King of Pentacles ใบที่สอง Knight of Swords สุดท้ายค่ะ Seven of Cups พลังงานของคนโสดนะคะ อา อาจารย์เห็นว่านะคะสิ่งที่ท่านเจอสิ่งที่ท่านเคยพบมาจากอดีตนะคะมันเป็นความเจ็บมันเป็นความเสียใจจนไม่อยากจะเริ่มต้นกับใครอีกนะคะในบางท่านนะและในอีกบางท่านนะคะในช่วงนี้คนเข้ามานะคะคนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่นะคะเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่บุคลิกตรงข้ามกับที่ท่านต้องการนะคะคือบางคนก็อารมณ์ร้อนมากนะคะคือเรารู้นะคะรู้ว่าเวลาเขามาจีบเรามาหาเราน่ะเขาไม่ได้มีเราคนเดียวแต่พอเราพูดเราทักไปเขากลับไม่ยอมรับก็เกิดการทะเลาะนะคะโมโหกัน อีกอย่างนะคะความรักของชาวธาตุดินนะคะ รู้สึกว่ามันจะเงียบมันจะเฉยมันไม่ กระตือรือร้นหรือว่ามันไม่ทำให้เรามั่นอกมั่นใจเลยว่าเขาเข้ามาจีบเราเขาต้องการรักเราเขามีเราคนเดียวอย่างนี้นะคะบางครั้งนะก็เหมือนกับว่าเราคิดเราฝันไปคนเดียวว่าเขารักเราเขาชอบเราเข้ามาจีบเราแต่ความจริงแล้วมันยังไม่ใช่อย่างนี้นะคะท่านก็เลยเกิดการลังเลนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะจากหน้าไพ่ที่อาจารย์เปิดมานะคะอาจารย์จะไม่เปิดไพ่ต่อเพราะว่าสรุปได้ว่าในสามเดือนนี้นะคะมีคนเข้ามาหาท่านก็จริงนะคะแต่นะคะแต่บุคลิกนิสัยบางอย่างมันจูนกันไม่ได้เข้ากันไม่ติดนะคะบางครั้งเขาก็อารมณ์ร้อนเกินไป หรือไม่นะคะบางครั้งตัวเราเองก็ยังมีคนอื่นที่เราคิดว่าน่าจะเป็นช้อยเลือกให้ดีกว่านี้นะคะ อนอกจากนี้นะคะประสบการณ์ที่เคยเจ็บปวดเสียใจทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรู้สึกไม่มั่นใจกับคนที่เข้ามา คือบางครั้งนะคะอดีตที่ผ่านมานะคะเราคิดว่าเราลืมก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีส่วนที่สะกิดนะคะถ้ามีเรื่องเดิมๆเข้ามามันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่เตือนเราประสบการณ์เป็นเหมือนครูนะคะครูที่เคยคอยเตือนคอยสะกิดเราให้เรานึกตลอดว่าใช่ไหมมันใช่หรือยังเราไม่เราจะไม่เสียใจอีกเราจะไม่ทำผิดอีกประมาณนี้นะคะชาวธาตุดินคะในเดือนมิถุนากรกฎาสิงหานี้นะคะมีคนเข้ามาค่ะแต่เข้ามาไม่สามารถจูนกันได้บุคลิกไม่ตรงกันอุปนิสัยไม่ตรงกันหลายๆอย่างไม่ตรงกันนะคะและที่สำคัญนะคะในช่วงสามเดือนนี้นะท่านจะมีช้อยเลือกเยอะมากนะคะก็คือเจ็ดถ้วยมีเข้ามาให้ท่านเลือกทำให้ท่านไม่สามารถจะตัดสินใจเลือกใครได้นะคะก็เลยต้องนิ่งต้องเงียบไปก่อนนะคะก็คบคบไปก่อนประมาณนั้นนะคะแต่ยังไม่ได้คบเป็นตัวเป็นตนก็พูดก็คุยไปอยู่ในช่วงของการเลือกคู่นะคะ จะเป็นรจนาเลือกคู่ไหมนี่นะคะก็คือกำลังเลือกนะคะ ต่อไปค่ะอาจารย์จะดูนะคะสถานการณ์ของคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะตัวตนแล้วก็คนเข้ามาคนที่ท่านคบเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะในเดือนมิถุนากรกฎาสิงหานะอาจารย์คุมสามเดือนนะคะ คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ได้ไพ่ใบแรก The Magician ใบที่สอง Page of Pentacles อ่าใบสุดท้ายค่ะ Ace of Wands คนมีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สามใบนี้ดีมากเลยนะคะ ตัวท่านนะถ้าดูจากหน้าไพ่นะท่านเป็นคนที่ฉลาดมากนะคะสติปัญญาเป็นเลิศนะคะก็คือมองคนอื่นทะลุปรุโปร่งหมดนะคะแต่คนอื่นจะมองท่านไม่ออกหรอกนะคะเพราะว่าท่านบางครั้งก็ดูนิ่งๆเงียบๆนะคะเป็นนักวิชาการเป็นผู้คงแก่เรียนแต่บางครั้งท่านก็คุยเก่งพูดเก่งปากหวานพูดเพราะนะคะเหมือนกับว่าท่านสามารถปรับเข้าได้กับทุกทุกสถานการณ์นะคะตัวตนของท่านนะใบต่อมานะคะเด็กถือเหรียญนะคะถ้าเป็นความรักก็กำลังจะปลูกต้นรักกันกำลังจะเข้าสู่บทสรุปแล้วนะคะว่าสถานภาพสองเราจะชัดเจนแล้วนะคะใบสุดท้ายค่ะหนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าคือความชัดเจนแล้วนะคะอาจารย์จะไม่เปิดไพ่ต่อนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรสามเดือนเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาความรักของท่านเป็นความรักที่มีความสุขนะคะโดยว่าท่านเป็นคนที่เก่งรู้จักปรับตัวรู้จักเอาอกเอาใจคนอื่นรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะต้นรักที่ปลูกก็เลยเจริญงอกงามค่ะถือว่าสามเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขนะคะ มีโอกาสนะคะที่จะเป็นคู่ที่แน่นอนกันไม่ใช่เป็นแค่คลุมเครือนะคะสถานภาพของท่านจะชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นนะคะจนกลายเป็นคู่กันที่สถานภาพชัดเจนค่ะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะดูนะคะคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะทีนี้ก่อนหน้านี้เป็นคนมีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะมาดูคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนจะเป็นอย่างไร คนมีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ ความรักของคนมีคู่สถานภาพชัดเจน พลังงานใบแรกค่ะ The World ใบที่สอง Knight of Wands ใบที่สาม Seven of Swords คนมีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะก่อนหน้านี้นะท่านกับเขาก็เป็นคู่กันที่หวานแหววเป็นคู่กันที่ใครๆก็อิจฉาแหละถ้า The World นะคะความสุขจนล้นเลยนะคะแล้วก็ต่อมานะคะอัศวินไม้เท้าอัศวินไม้เท้านี่อาจจะมี ใครบางคนที่ต้องเดินทางไปทำงานที่อื่นนะคะหรือว่าเป็นรักที่ต่างถิ่นต่างแดนเป็นความรักที่ห่างไกลกันแล้วโอกาสที่จะเข้าใจกันผิดหรือโอกาสที่จะห่างเหินกันก็มีเยอะนะคะก็คือเจ็ดดาบนะคะบางครั้งนะคะความรักของท่านที่บอกว่าชัดเจนแล้วนะคะใครๆก็รู้นะคะไปไหนใครก็รู้แต่ณตอนนี้นะคะสถานภาพนั้นเริ่มคลอนแคลนนะคะที่อาจารย์เห็นนะคะจากหน้าไพ่ก็คือการเดินทางอาจจะเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติเพราะว่ามี The World ขึ้นมาด้วยแล้วใบต่อมาเป็นเจ็ดดาบเจ็ดดาบนี้เป็นการแอบการซ่อนกันแล้วนะคะเดินทางจากกันแล้วไปเจอสิ่งใหม่ไหมแล้วก็ปิดปิดบังๆกันอาจารย์จะเปิดไพ่ต่อนะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ Six of Cups ใบที่สองค่ะ The Sun ใบสุดท้ายค่ะ Nine of Cups สถานการณ์นะคะของคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะท่านทั้งสองแม้ว่าจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอาจจะมีใครบางคนแหละที่ซ่อนคนใดคนหนึ่งไว้ถ้าเป็นเจ็ดดาบนะคะในช่วงที่เดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าอาจอยู่ห่างไกลกันนะคะอาจจะมีการซ่อนใครคนใดคนหนึ่งไว้แต่ว่านะคะถึงว่าจะมีอะไรก็ตามท่านก็หันกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะปรับความเข้าใจกันได้นะคะหกถ้วยและอีกอย่างท่านอาจจะเป็นรักต่างวัยด้วยนะนะคะถ้าหกถ้วยขึ้นแล้วก็เดอะซันขึ้นดวงความรักนะคะของคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนแล้วนะคะที่อาจารย์ว่าอาจจะเกิดการเข้าใจกันผิดเป็นการปิดปิดบังบังซ่อนเร้นไม่เข้าใจกันแต่ถ้าเปิดไพ่เพิ่มนะคะสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นการยื่นความรักให้กันก็คือหกถ้วยแล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ The Sun เริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆอาจจะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันแต่ว่าท่านทั้งสองก็เริ่มต้นกันได้พูดคุยกันได้นะคะใบต่อมาอัศวินถ้วยนะคะอัศวินถ้วยนี้ก็คือก็ยังเป็นปัญหาอุปสรรคที่ยังต้องคุยกันต่อนะคะเพราะว่าเป็นลักษณะของม้าก็ยังเดินทางอยู่แล้วก็ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคต่างๆอาจารย์จะจับอีกครั้งขอเป็นไพ่สรุปนะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนว่าท่านและคนรักของท่านจะเป็นอย่างไร ขอเป็นไพ่สรุปนะคะเพราะว่าสถานการณ์ของท่านทั้งสองเหมือนกับดีๆจบๆแล้วก็มาคืนดีกันนะคะขอเป็นไพ่สรุปค่ะ พลังงานใบแรกนะคะ Chariot ใบที่สองค่ะ Three of Wands อ๋อโทษค่ะ ใบสุดท้ายค่ะเป็นสิบดาบค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะสามเดือนนี้นะมิถุนากรกฎาสิงหานะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตรักของท่านนะคะเหมือนอย่างที่อาจารย์ว่ามีการเดินจากกันจากกันไปทำงานหรือว่าแยกย้ายกันอยู่ห่างกันแล้วก็จะมีคนอื่นเข้ามานะคะเป็นรักที่ไม่เปิดเผยหรือแม้แต่ก่อนหน้านี้ก็ตามนะคะท่านคิดว่าท่านกับเขาเป็นคู่หรือว่ามีสถานภาพชัดเจนแล้วนะคะแต่ว่าบางครั้งท่านอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามันเป็นอะไรที่ยังปิดบังอยู่นะคะแต่พอถึงสามเดือนนี้นะคะ อ่า และนะคะและหลังจากที่ท่านเคยคบกันมานะคะในมาถึงช่วงนี้นะช่วงสามเดือนนี้มิถุนากรกฎาสิงหานี้ความลับหรือว่าสิ่งที่เก็บกันไว้นะคะอาจจะเป็นท่านเก็บหรือเขาเก็บก็ได้ก็จะเปิดเผยให้กันและกันรู้นะคะจากหน้าไพ่นะคะสำหรับท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ อาจารย์เห็นว่านะคะกรกฎามิถุนากรกฎาสิงหานี้นะคะท่านจะเจอมรสุมทางด้านความรักอาจจะมีคนอื่นเข้ามา เป็นการปิดบังกันซ่อนเร้นกันหรือไม่นะคะอีกแง่หนึ่งนะท่านกับเขาคิดว่าชัดเจนกันแล้วแต่ในที่สุดแล้วมันไม่ใช่นะคะอาจจะเป็นนะคะอาจจะเป็นว่าเขาปิดบังท่านไว้หรือท่านปิดบังเขาไว้ก็ได้นะคะสามเดือนนี้สิ่งต่างๆเปิดเผยให้กันเห็นเปิดเผยให้กันรู้ ท่านก็เกิดความเศร้าความโศกแล้วต้องเดินจากกันหันหลังให้กันความรักครั้งนี้จบลงนะคะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนอาจารย์พยากรณ์ตามหน้าไพ่นะคะหน้าไพ่ขึ้นมาบอกว่าท่านเคยมีความรักที่ผูกพันกันมากรักใคร่กันมากแล้วอยู่ดีๆก็เกิดความไม่เข้าใจกันปิดบังซ่อนเร้นกันขึ้นมาแล้วก็มาคืนดีกันพอมาคืนดีกันก็ยังเจอปัญหาเจออุปสรรคก็คืออัศวินถ้วยแล้วอาจารย์ก็เลยเปิดไพ่สรุปนะคะไพ่สรุปสถานการณ์ความรักก็คือเป็นการเลิกราหย่าร้างกันไปนะคะ ต่อไปค่ะอาจารย์จะดูนะคะความรักของคนที่มีคู่ที่เป็นครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวแล้วนะคะะครอบครัวยังมั่นคงดีไหมหรือว่ามีอะไรมีรอยร้าวเกิดขึ้นหรือไม่นะคะคนที่มีครอบครัวนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ Nine of Pentacles ใบที่สอง Queen of Wands สุดท้ายค่ะ Four of Cups คนที่มีครอบครัวนะคะอาจารย์เปิดหน้าไพ่ขึ้นมานะคะสามเดือนนี้นะมิถุนากรกฎาสิงหานี้รู้สึกว่ามีแต่ความเหงานะคะเหงาจริงๆนะคะเก้าเหรียญเหมือนนกน้อยในกรงทองมีพร้อมทุกอย่างทรัพย์สินนะคะทรัพย์สมบัติมรดกทุกอย่างแหละพร้อมแต่ว่าจิตใจรู้สึกว่าเหงาโดดเดี่ยวขาดความรักนะคะ เหมือนกับว่าคู่ของท่านให้ความสนใจกับเรื่องงานนะคะราชินีไม้เท้าจนลืมใส่ใจกันก็คือสี่ถ้วยนอกจากนี้บางครั้งนะคะความรักของท่านอาจจะเกิดกับการเปรียบเทียบก็ได้ว่าทำไมนะคะคนอื่นเขาก็ไม่ได้มีพร้อมแบบเราแต่ชีวิตเขามีความสุขเขาได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแต่ทำไมเราโอกาสที่จะพร้อมหน้าพร้อมตาหรือโอกาสที่จะไปเที่ยวกันสองต่อสองหรือไปแบบครอบครัวทำไมมันมีน้อยมากแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยก็เลยให้รู้สึกว่าไม่พอใจหรือว่าเศร้าใจกับสถานภาพของตัวเองตอนนี้นะคะอาจารย์จะดูต่อนะ แค่เหงาแค่เศร้าเฉยๆหรือว่ามีปัญหาอย่างอื่นด้วย คนที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ Three of Cups ใบที่สองค่ะ Queen of Pentacles แล้วใบสรุปค่ะ Two of Cups ท่านที่เป็นครอบครัวคะไพ่ขึ้นมาสามใบยิ้มได้เลยนะคะสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองนะคะความสุขก็ยังล้นนะคะมีการเฉลิมฉลองกันแม้ว่าบางครั้งจะรู้สึกเหงารู้สึกเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือว่ารู้สึกว่าคนรักของเราสามีเราภรรยาเราอย่างเงี้ยก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องงานจนลืมเราแต่ว่าเมื่อได้พูดได้คุยปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะก็จะเป็นสามถ้วยกลับมาคืนดีกันราชินีเหรียญก็คือความมั่นคงมั่นคงนะคะความรักบางครั้งเนาะถ้าเป็นราชินีเหรียญนะคะ อาอาจจะให้ความสำคัญทางด้านทรัพย์สมบัติหรือว่าหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่เป็นวัตถุนะคะ ทำให้ท่านทุ่มเทหรือว่าตัวคนรักของท่านทุ่มเทไปกับงานนะคะแต่ในที่สุดเมื่อปรับกันนะคะก็ยังเป็นสองถ้วยก็คือเป็นความรักความผูกพันนะคะสองคนนี้ยังยื่นความรักให้กันเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะเปิดไพ่แนะนำนะคะสำหรับชาวธาตุดินในเดือนมิถุนากรกฎาสิงหานี้นะคะ ไพ่จะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง ว่าใบแรกนะคะ instinct หมายถึงสัญชาตญาณนะคะให้ท่านเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะให้เชื่อมั่นกับสิ่งที่ท่านเห็นเชื่อมั่นกับสิ่งที่ท่านคิดนะคะว่าสิ่งที่ท่านเห็นสิ่งที่ท่านคิดนั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะก็เหมือนกับว่าให้ไว้ใจกันนั่นแหละไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งคนโสดคนมีคู่สถานภาพชัดเจนไม่ชัดเจนหรือครอบครัวนะคะถ้าไพ่ใบนี้บอกขึ้นมาก็เตือนว่าให้ไว้ใจกันนะคะเชื่อมั่นกันและกันใบต่อมา growth นะคะอันนี้เป็นการเจริญเติบโตนะคะความรักก็จะเจริญงอกงามขึ้นได้ด้วยการช่วยกันรดน้ำพรวนดินนะคะดูแลซึ่งกันและกันใบสุดท้าย gossip gossip นี้ก็จะหมายถึงการนินทาแต่ในที่นี้ไม่ได้แปลว่านินทานะคะคำว่า gossip ก็คือให้ท่านหาเวลาว่างๆไปพูดไปคุยกับเพื่อนหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ้างนะคะอย่านะคะอย่าอยู่เพียงโลกของตัวเองถ้าเราอยู่ในโลกของเราการมองเราก็จะมองเห็นแต่ข้อบกพร่องของเราหรือข้อบกพร่องของครอบครัวของคนรักเราหรือคนที่เกี่ยวข้องเราใช่ไหมคะแต่ถ้าเราลองไปพูดไปแชร์กับเพื่อนๆแล้วนะคะเราจะเห็นว่าปัญหาของเรามันจิ๊บจอยมันไม่ใช่นะคะ ไพ่แนะนำของชาวธาตุดินสามใบนะคะ ที่อาจารย์เห็นนะ instinct ก็คือให้เชื่อมั่นกับสัญชาตญาณเชื่อมั่นกับสิ่งที่ท่านเห็นนะคะ แล้วก็นำมาคิดมาพิจารณาหาเหตุหาผลว่ามันถูกต้องยังนะคะ ใบต่อมาค่ะ growth นะคะ เป็นการเจริญเติบโต การงอกงาม ความรักจะงอกงามหรือว่าอยู่ได้ตลอดไป ก็เกิดจากคนสองคนนะคะ มีความเข้าใจกันเห็นอกเห็นใจกัน ให้อภัยกันนะคะ อะไรที่ลืมได้ก็ควรลืมไปนะคะ เพราะว่าคงเคยได้ยินใช่ไหมคะ การให้อภัยยังไม่ดีเท่ากับการลืมนะคะ ถ้าเราให้อภัยแต่เราไม่ลืมตัวเราเองก็จะไม่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ลืมให้อภัยให้ความรัก รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย เพื่อให้ความรักงอกงามและมั่นคงตลอดไปนะคะไพ่ใบสุดท้าย gossip นะคะ gossip ก็คือเป็นการนินทาอย่าเชื่อคำพูดของคน อย่าเชื่อสิ่งที่ท่านได้ยินนะคะ ตรงข้ามนะมันไม่ใช่ไม่ใช่สัญชาตญาณนะสัญชาตญาณนี่จะเกิดจากตัวท่านเอง แต่ gossip นี่เกิดจากคนอื่นนะคะ คนอื่นมาพูดคนอื่นมาเล่านะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อคนอื่นให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ และอีกอย่างนะคะ ถ้ามีเวลาก็ลองแชร์ไอเดีย แชร์ความคิดกับเพื่อนๆ กับคนที่ท่านไว้ใจ บางอย่างที่ท่านคิดว่าเป็นปัญหาของท่าน เป็นอุปสรรคในชีวิตรักของท่าน มันอาจจะเป็นแค่ความคิดของเรา หรือเป็นแค่ความหวาดระแวงของเราก็ได้นะคะ คนอื่นอาจจะมีแง่มุมอีกแบบนึงเขาอาจจะเจอแบบนี้มาแล้ว เขาอาจจะให้คำแนะนำเราได้ ก็ลองไป gossip ดูนะคะ ก็คือลองไปพูดไปคุยดูนะคะ gossip นินทาแต่เราไม่ได้ไปนินทานะคะ ก็ไปพูดไปคุยค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เป็นชาวธาตุดินคะอาจารย์จบการพยากรณ์ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็การพยากรณ์ครั้งนี้นะคะ อาจารย์ตั้งจิตไว้สามเดือนนะคะ ก็คือเดือนมิถุนากรกฎาสิงหานะคะสามเดือนนี้ความรักของท่านก็จะยังอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าท่านลืมว่าอาจารย์พยากรณ์อย่างไรนะคะ ท่านก็เปิดกลับมาดูได้นะคะ เพราะว่าอาจารย์จะไม่ทำคลิปเดือนกรกฎาสิงหานะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะคลุมอยู่แล้วสามเดือนท่านกลับมาดูได้ พอถึงเดือนกรกฎาท่านก็มาเปิดดูเดือนสิงหาท่านก็มาเปิดดูนะคะ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะคะว่าคำพยากรณ์จะตรงตามที่อาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานไว้ไหมว่าสามเดือนนี้ความรักของชาวธาตุดินจะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจบนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่กด subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์สำหรับท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆที่จะให้กับอาจารย์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ